สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศุภชัยนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ครัว YouYee ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำขนมปังกระทง อาจารย์เห็นว่ามันง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้ คุณก็ทำได้ เราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นอาจารย์จะแนะนำให้ตีเป็น2ส่วนนะฮะ ก็คือส่วนแรกเราจะตีเป็นส่วนของแป้งฐาน ก็เริ่มที่ใส่แป้งเลยนะครับ ของแห้ง แล้วเนยเดี๋ยวจะใส่อีกที เนยเลยนะ แล้วเราดูเนยนิดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เพราะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเนียน 100% ประมาณนี้ได้
Preview.
ครับตอนนี้ตัวที่เราคลุกไว้ก็ได้ที่นะตัวฐาน แต่ก่อนจะอบเราจะต้องเจาะไล่อากาศนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเกิดสูงๆต่ำๆนะ เราจะอบไฟที่ 180 องศานะ ประมาณ 15 นาที ครับตอนนี้ก็ได้ส่วนของฐานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเตรียมในส่วนนี้ไว้ให้คลายเย็นก็ จะไปดูในส่วนของตัวกลีบอีกทีนะ ก็จะเริ่มใส่เลยนะเอาแป้งของแห้งใส่ไป ฐานที่เราทำไว้แล้วเนี่ยจะเอาด้านล่างก็ได้ด้านบนก็ได้ ที่สำคัญก็คือต้อง มีน้ำเป็นตัวเชื่อมนะฮะ ออกมาจะได้ประมาณนี้ฮะเราไอตัวกลีบเราจะวางห่างกันพอสมควรเพื่อเราจะไปพุกไปหมักให้มันขึ้นชนกันพอดี นะฮะ ครับทีนี้ตัวกระทงของเราก็ขึ้นได้ที่แล้วนะเราจะไม่ให้ขึ้นมากเดี๋ยวเราจะอบที่ไฟ180นะฮะประมาณ20 นาที ไม้กระทงขนมปังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันง่ายนิดเดียวใครๆก็ทำได้ คุณก็ทำได้ อาจารย์รักทุกคนครับ